น้ำฝนเหรอ
แม่
ฮัลโหล
ชื่ออะไรให้น้องดีอ่ะ
น้องชื่ออะไร คือตัวอะไรลูก
อีแต๊กไหมเพราะหนูจะอีตรง
<laughs>
อีแต๊ก
เอาดอกมันเป็นหมากหลายเลยจ้ะเนี่ย
มากหลายแล้ว
ถ้ายอมแม่พาน้องมาเลี้ยงแล้วคุณแม่ติดดู
ทางที่ดีคือทางไปนา <laughs> สวยจังเลยอ่ะ อายใช่นะ นักก้าก็อยากให้เราได้ตังค์นะนักก้าเราก็ คลาสสิก แม็กแบบไหนคะ
โอ้ยเบิ่งทางเนี่ยนะจ๊ะ
ดูทางนี้นะ
น้ำล้วนอยู่แล้วแต่ยี่หลามาสนุกเนี่ยจะอ่อนแล้วเนี่ย
มา
มันเรียงแถวกันใช่ไหมลูก
เขาบอกว่าชอบ
นั่นตื้นลูกเนี่ย เห็นไหม ถอดรองเท้าเดินเข้าไปเนี่ยพี่วาทำอะไร ถอนหญ้าใช่ไหม
เล่นน้ำ
ไม่เอาสอนยากช่วยยายเลย
ถอนหญ้าช่วยยาย <laughs>
เล่นแต่
แฮปปี้ นี่ได้
แล้วเขาโกง